แรงมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแม่สมรู้รกรู้นะคะ กับ Missladyboys แฟนเพจนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่โรงละคร Mirinn Theater นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกัน ตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยแล้วเราก็พบกับผู้บริหารแบบว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวยงามมาก สวัสดีค่
สวัสดีค่
ขออนุญาตแนะนำแนะนำตัวให้ชาว
ะ อ่า
Miss Page Lady Boy นิดนึงคุณ
บิวตี้บอย
เอ่อชื่อ
แม่
Mirinn พรหมนอกนะคะ เป็นผู้บริหารของมิรินโชว์ค่ะ มิรินเธียเตอร์ค่ะ
อ๋อ สุดยอดมากมีครับ
อืมค่ะ
เออขอขออนุญาตขออนุญาตเรียกมีนะ
หมุนหมุน
ค่ะ
เราเรียกอ่ะเราบุญทางนี้อ๋อเดี๋ยวมันไม่สวยไม่สวย
หมุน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  เออเราเป็นเป็นไฮดรอลิก
เรามี turn เรามี turn
มีมีเอ่ออันเนี้ย
เออ
Mirinn จริงๆมันเคยเปิดมาแล้วใช่ไหมถูกต้องไหมก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะ เคยเปิดเปิดมาแล้วค่ะ
เราเปิดมาแล้ว แล้วเราก็ปิดตัวลงเพราะเนื่องจากสถานการณ์
ใช่ค่ะ
อย่าใช้คำว่าปิดตัว
โควิด
โควิด
ลงใช้คำว่าหยุดชั่วคราว
ปิดตัวลง หยุดหยุดหยุดเออเราหยุดเราหยุดโอเคขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เรา
ชั่วคราวซึ่งนานมาก
ช่วงข่าวซึ่งนานมากอะแม่ แล้วจะถามว่าการกลับมาครั้งนี้มี หนูว่าตื่นเต้นมากนะ เพราะว่าจริงๆหนูแอบเห็น
ใช่
เพราะหนูเห็นน้องๆอ่ะ เดินไปซ้อมอ่ะ
อืม
สามเดือนแม
อุ้ยเดี๋ยวก่อนโชว์ครั้งนี้คือกว่าจะเป็นโชว์ในวันนี้ที่เราจะดูกันข้างในนี่คือสามเดือน
่ ใช่ สามเดือน
ใช่ค่ะคือเราเราได้ปรับโชว์ใหม่เยอะพอ
อืม
ทั้งหมดเกือบทั้งหมด
สมควร เกือบทั้งหมดค่ะ แต่ก็คือยังมีกลิ่นอายของความเป็นมิรินเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าผสมผสานสิ่งใหม่เข้าไป
อืม
แล้วก็ให้ more variety มากกว่าเดิม
อืม
ค่ะ
ยังไง
ยังไง
มีมีใช้ชื่อในคอนเซปต์โชว์เนี่ย
ยังไง
ที่การกลับมาครั้งเนี้ยใช้ชื่อว่าอะไรนะเขาเรียกว่า
เอ่อมิรินเป็น International Variety Show ค่ะ
ว้าวนอกจาก theater แล้วเราก็ยังมีคลับด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราทำเป็นสองฟังก์ชัน คือหลังจากกลัวเรื่อง pandemic ไปแล้ว เราก็คือทำสักสองอย่าง
ค่ะ
เออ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 จะได้จะได้ไม่มีข้ออ้าง
เลย <laughs> ค่ะ ค่ะ คือเนื่องจากว่าสไตล์ที่เราทำเนี่ยเป็นสไตล์ฮอลลีวูดสไตล์
<laughs> ค่ะ
ที่ฮอลลีวูดเขาจะทำเป็นเอ่อเป็นคลับ
อืม
เป็นโชว์ที่อยู่ในคลับเราก็
อืม
อืม
ต้องการทำเช่นนั้นเช่นกัน แล้วเราก็เลยให้มีทั้งสองฟังก์ชันค่ะ
อื ม
ความหรูหรายังไง
เอ
<laughs>
อ
ก็เดี๋ยวลองชมค่ะ
อ่าแอบบอกแอบบอกจริง ๆ รู้มาเยอะมากวะเหมือนคนเป็นคนเบื้องหลังจริงๆแล้ว
ยังไง เออ
เพราะว่าก็ก็คุยกับมีตลอดนะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเอ่ยใดๆโชว์เอ่ยคือ ใช้เวลาเราก็มีบอกว่าเครียดมาก เพราะทุกอย่างมันต้องรังสรรค์ขึ้นให้จบ
ใช่ค่ะ
เพราะเราจะต้องเตรียมตัว
เผยเบาๆได้ไหมคะมูลค่าในการที่บอ
ใช่
โอ้โห
กว่าคนที่เอางี้พูดพูดแทนบ้านๆเลยคนที่นักคุณจะมาดูจะได้รับอะไรจากมิรินบ้าง
เออเออเออ เออ เออ เออ
แน่นอนได้รับความสนุก
อืม
อืม
นะคะ ประทับใจแน่นอน นักแสดงเต้นกันตาแตกค่ะ <laughs> แล้วก็เอ่อมีโชว์ที่ให้ตื่นเต้นด้วยนะคะ
อืม สุดยอดมาก
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือของวันนี้เป็นวัน rehearsal day นะคะ
อ่า
ยังไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็จะมี Grand Opening ด้วย
ใช่ค่ะ Grand
วันที่เท่าไหร่มีฝากได้เลยครับ
วันขอฝากเอ่อ Grand Opening สำหรับ Mirinn Show นะคะ วันที่ สิบห้า นี้ค่ะ
โอ
สิบห้า ตุลาคม
้
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจอกันที่มิรินเธียเตอร์ Grand Opening เต็มรูปแบบแต่วันนี้ก็เต็มรูปแบบเช่นกันใช่ไหม
อ่ามิรินนะคะ อ่า ใช
เต็มรูปแบบเช่น
คะมี่
เอา
กันค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจเด็กๆ
ได
ทุก้คนนะคะ
มีเมียจะฝากถึงแฟนเพจ Missladyboys ไหมฮะ กับมิรินเนี่ย
อือฮึ
ได้เลยนะ
เอ่อนักแสดงของเรานะคะส่วนใหญ่เป็นนักแสดง
อืม
แอล จี บี ทีเกือบทั้งนั้นนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เขาเอ่อไม่ได้ทำงานอย่างเงี้ยมาเป็นระยะเวลาเกือบสามปี
อืม
ใช่
ทุกคนตั้งใจอย่างมาก ดังนั้นมิรินขอฝากพวกเขาด้วยนะคะ
เอ
ได้เล
ขอบคุณมากค่ะ
อขอบคุณค่
ย ยังไงก็เป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
ให้คุณแม่ด้วยขอบคุณนะครับม่
ใช ใครสนใจนะคะ
ี
ติดต่อมาได้เลยที่มิรินเธียเตอร์หรือมิรินคลับนะคะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะปักไลน์แอดไว้ให้ของมิริน
เดี๋ยวเราจะปักไลน์แอดไปไปให้ใช่ไหมค
เดี๋ยวขึ้นให้ด้วย
ค่ะ ขอบคุณ
ะ
เราสามารถ
มากนะคะ
ได้ยินดีมากเลยค่ะ
มีขาเราเราสามารถจอง ticket ผ่านทางไลน์แอดได้เลย เป็น official ใช่ไหมคะ
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวเราจัดการให้นะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวปักให้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
เพื่อความสะดวก ได้เลย ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมี
ขอบคุณมาก
ค่ะม
มากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ี
เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในนะคะ
ะ
ได้
อ่ะหลังจากนี้นะคะ นอกจากนี้แล้ว
อ่า
นี่คนนี้เลยค่ะคนนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆโอ้ยสวัสดีค่ะ
เออคนนี้คนนี้คนนี้สำคัญมานี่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  นี่ เดี๋ยวนะ
แนะนำตัวด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมามีอ่าน เดี๋ยวนะต้องพูดต้องพูดก่อน
เออ
คนนี้ตอนแรกอะตอนแรกอะเป็นพูดเป็นพูดเป็นตำแหน่งเป็น
ยังไง
manager แต่ตอนหลังมาเนี่ยมันไม่ใช่ละแม่
อ่า มันยังไง
มันเป็น co-production ทั้งหมดแล้ว เพราะว่าต้องบอกว่าเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
สำหรับการโชว์หรือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชว์เรื่องชุดอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคนเนี้ย
เออ เออ
ที่จะเป็นคน direct หรือ create everything ใช่ก็เลยแบบว่า
everything jingle bell
รู้สึกว่าอยากสัมภาษณ์นิดนึงว่า ภูมิใจไหมคะวันนี้เนี่ย
ไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าคนนี้พูดไปหมดแล้ว
เออเออ
พูดอะไรก่อน
เอา
พูดเลย
พูด
จริงๆเอา
เออ
อะไรก่อน
จริง ๆภูมิใจนะจริงๆ
เออ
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 ตอนโชว์ล่าสุดรอบสุดท้ายเนี่ยน้ำตาไหลเลย ตอนที่แบบที่เป็นรอบรอบซ้อมรอบสุดท้ายก่อนก่อนก่อนที่เราจะ
จริงเหรอ อ่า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  เมื่อเมื่อวันเมื่อวันก่อนใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้เราแบบว่า
ที่หนูก็ฟูเมื่อสักครู่นี้เออเออ
เราเป็น full ซ้อมนะเป็นซ้อมแบบ
อ่า
full set เราแบบน้ำตาไหลเลยได้เห็นเด็ก ๆ แบบว่าเต็มที่กันแล้วเด็ก
ใช่ไหม
ๆก็ดีใจเด็ก ๆ น้ำตาไหลแล้วแบบเราก็ภาคภูมิใจที่จริงอะค่ะ
อ่าอ่า
อะไรใดๆอะเราทำคนเดียวไม่ได้หรอกเราก็มีทีมที่
ใช่
support เราด้วยเช่นกัน
ใช
อื่ม
ใช่ใช่
เรามีคนเบื้องหลังที่ support จริงๆอะค่ะในในเรื่องของของโรงละครเนาะมันเป็น production มันเป็นอะไรที่ใหญ่
อืม
อืม
เราแค่คนเดียวไม่สามารถโฮทั้งหมดอยู่ในมือได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ที่จริงที่ต้องขอบคุณหลักๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นคนเบื้องหลังทุกคนจริงๆอะคือส่วนใหญ่นะคะ
เออ ค่ะ
ไม่ว่าใครจะมาดูโชว์นะ เขาจะเห็นเบื้องหน้า แต่จริงๆอะเราอยากจะให้ขอบคุณคนเบื้องหลังด้วยเพราะว่าคนเบื้องหลังเป็นคนคิดสรรหาแล้วก็สรรสร้างโชว์ดีๆอย่างนี้ให้ชม
เออ จริงๆอ
อ
ค่ะ
ืม่เห็นไหมเห็นไหม
า อยากอยากรู้อยากรู้ว่าเรามีอะไรที่จะแตกต่าง แตกต่างกับโชว์
เออเออเออ
อ่
อื่น ๆบ้างอ่
เอ
า จริงๆ
า
อ
อันนี้ก็อยากจะเซอร์ไพรส์นะ แต่แอบบอกเล็กๆละกัน
เออ
ได้
ด้วยคอนเซปต์ของโชว์ของเราของมิรินโชว์ในการกลับมาครั้งนี้ค่ะ คอนเซปต์ของเราเป็น
อ่า
International Variety Entertainment Show
ว้
ว้
ค่ะ
า
า
ซึ่ง
ว
ว
ถ้าจากเมื่อก่อนนะคะ เราเคยมาเราจะรู้สึกว่า อ๋อมิรินโชว์คือการ combine ระหว่าง Martial Art และก็ Cabaret Show
อ่า
อ่า
แต่ตอนนี้ค่ะ เราจะไม่เรียกตัวเองว่า Cabaret Show ละ เราจะเรียกว่าตัวเองเป็น Variety International Variety Entertainment Show ค่ะ
อา
อื่ ม
เราจะก้าวไปอีกขั้น
โอ
อื้
ย ก้าวไปอีกที่เราเราเคยเห็นการโชว์คาบาเร่ไม่ว่าจะเป็นต่างๆในเมืองไทย
ก้าวไปอีก
อันนี้เราฉีกกฎฉีกแนวเลยใช่ไหม
เราจะฉีกคือเราอาจจะไม่ใช่สถานที่ที่ใหญ่
ค่ะ
อืม
เราอาจจะไม่ได้มีชุดหรูฟู่ฟ้าใหญ่
อ่า
อ่า
อลังการใดๆ แต่สิ่งที่เราทำเต็มที่ก็คือ
อ่า
performance และการแสดง
นี่แหละ
เราอยากให้แบบว่าภาพจำในการโชว์คาบาเร่ค่ะ เปลี่ยนไปอาจจะแบบหลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อร้องออกมาเดินโชว์ชุดใช้คนสวย แต่ว่าเราอยากให้มาดูที่เราเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็น international นะ
อ่า
มันเป็น entertainment มันมี variety มันมีหลาย ๆ สิ่งผสมผสานอยู่ในนั้น ที่จริงอะค่ะสำหรับวัน inspection อาจจะยังไม่เต็มร้อยในเรื่องของเท่าไหร่ แต่เราก็จะทำให้ดีที่สุดให้คนที่มาในรอบ
อ่า
inspection นี้
อ่า รู้สึกกัง
ได้รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกกังวลอะไรไหม เพราะว่าวันนี้เป็นวันขายงานด้วยอ่ะจริง
จริง ๆ ก็หลาย ๆ อย่างตอนแรกก็ panic เหมือนกัน
ๆอืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อืม
production แสงสีเสียงใด ๆ ต่าง ๆนะคะ
อืม
แต่ว่า
อืม
จนสุดท้ายเรารู้สึกว่าถ้าเรา panic ถ้าเรา panic แล้วเราอยู่แบบเรา hold on อยู่เรา hold ทุกคนอยู่มีคนที่อยู่ข้างหลังเรา แล้วถ้าเรา panic คนที่อยู่ข้างหลังของเราจะเป็นยังไง
อืม อื
อืม
ฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งให้ได้มากที่สุด
ม
แล้วก็
เยี่ยมมากเลย
ดันน้องๆ ให้ทำหน้าเวทีออกมาให้ดีที่สุด
อ่ะ
เยี่ยม
เราให้น้องอ่านฝากอะไรกับ History Boy Fan Page นิดนึง
อ้าย Miss Lady Boy Fan Page เราอยู่ด้วยกันมานานค่ะ ถ้าจะถามคุณครีมจะรู้เนาะ
อ่า
เราอยู่ด้วยกันกับ Miss Lady Boy มานาน จริง ๆ ก็คือ อยากให้ Miss Lady Boy รู้ไว้นะคะว่า โลกนี้ไม่ว่าใครจะว่ายังไง เราจะเป็นเพศอะไร หรือใดๆก็แล้วแต่ ทุกคนสามารถก้าวข้ามสิ่งเลวร้าย ไม่ว่าจะเป็นโควิดโรคระบาดหรืออะไรใด และภาคภูมิใจกับสิ่งตัวเองทำได้ค่ะ เพราะตอนนี้อ่านภาคภูมิใจกับสิ่งที่อ่านทำ
สุดยอดมากสุดยอดมากมีมีหนูนิดนึงจริงๆแล้วว่าเป็น
อ่า อืม
เอฟ ซี น้องอั๋น
เออ
อยากถามนิดนึงว่ามีเซอร์ไพรส์ว่าโชว์อ่ะน้องอั๋นได้ร่วมโชว์ไหมในในครั้ง
เออ
อ่าจริง
เนี้ย
ๆ บอกแล้วว่าเราผ่านตัวมาเป็นเบื้องหลังแล้ว
อ่า
เราผ่านตัวมาเป็นเบื้องหลังแล้วตอนนี้คืออยากให้โฟกัสที่น้องๆแต่
โอเค โอเค
ถ้าในโชว์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรก็ให้ได้ชมกันละกัน
อ่ะอ่
อ่
จริง
า
ๆ ก็คืออาจจะมีอะไรที่ที่นอกเหนือจากความคาดคิดเราไปก็ได้
า
หุยโอเค
โอ้ยดูนะนะคะก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องอ่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆน้องอ่านนะคะ
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปชมโชว์ด้านในกันเลยนะค
ได้
ขอบคุณมากค่ะ
ะ
ขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสัมข้างในกันนิดนึงนะคะ
ป่ะป่ะ
สัมภาษณ์บรรดานะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ป่ะป่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะเดี๋ยวนี่
อ่ะอ่ะมีเดิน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 ขึ้นก่อนเอออ่ะเดินเดินสวยๆที่เดินสวยๆ
ความอารังนะ เออ ความอารังนะ
เออเดินแบบสวยๆปะมีมีมีต้องโพสตรงนี้ก่อนมีหยุดโพสตรงนี้ก่อนอ่ะขนนกขนนกขนดอกไม้เออเขาเป็นของจริงเขาเป็นของจริงนะ
ความอารังนีตีชดา เลิก เลิกกันเลิกกันนะคะ
เออเขาเป็นของจริง
อ่ะเรามาดูข้างในกันเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะโอ้ยนี่เห็นไหม เขามีเขามีชุดมีมีมีเรายืนตรงนี้ก่อน
นี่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 
เรายืนตรงนี้ก่อนเราอยากให้เห็นมากเลยนะ
โอ้ จุดเช็คอิ
อ่าจุดเช็คอินจุดเช็คอิน
น เขียวไม่ได้
เขียวไม่ได้เขียวไม่ได้
ม่วงก็ไม่ได้ เขียวไม่ได้ม่วงไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน
เอ่อแถว G หกถึงสิบอะค่ะ
ด้านในนะคะ พอคุณมาเข้ามาปุ๊บก็จะมี welcome drink ให้
ได้ได้ อันนี้มี welcome drink
เราด้วยนิดนึงนะคะอ่ะเก๋ๆนะพี่บาสมา
โอเคได้เลย ได้นี่นี่นี่
เข้ามาเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะ
จะ welcome drink เลยปะล่ะ อ่ะ
แชมเปญสิคะระดับแม่
เออ
เอ
สามแก้วนะคะ
อแชมเปญนะคะ อันนี้แชมเปญใช่ไหม
คุณครีมรับอะไรดี
อ่ะเราได้แล้วแชมเปญ
ค่ะ
จะเป็นนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอฉีกแป๊บ
อ่ะให้พี่พี่พี่เก็บบรรยากาศนิดนึงด้านในก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เชียร์ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่
ขอบคุณค่ะ เออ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 มีเขาเป็นคนที่ดื่มได้นะ
หุยด้านในแบบว่า
อ๋ออ๋อ ตรงนู้นสวยมาก
ด้านในแบบว่าอลังการมาก
ตรงนู้นสวยมาก
อันนี้อยู่โซนเอ่อ G นะคะ เข้าเข้าหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อยังโอเค
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ
จาก Missladyboys แฟนเพจ
ค่ะ จีจี้ค่ะ
อันนี้จีจี้
จีจี้ in ปาดาดิสโก้เหรอคะ
จีจี้ปาราดิสเปล่า
จีจี้
In Paradiso อ่ะน้องจีจี้ยังไงวันนี้ มีโชว์อะไรให้พี่ตื่นเต้นไหม
มีเยอะเลยอ่ะ ไม่อยากจะบอกก่อนนะคุณแม่
ยังไง
อุบไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพูดก่อนจริงๆแล้วจีจี้เนี่ยเขาเป็นอดีตนางโชว์เก่าที่ไซมอนคาบาเล่ภูเก็ต
ใช
ถูกต้องไหม่คะ
ถูกต้องค่ะ
ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยอยากดูอยากดูจีจี้โชว์เป็นอันดับแรกเลย
คนลุกมา เออเออ อ่า
ยังไงโชว์ด้วยหรือเปล่าวันนี้
ยังไม่ได้โชว์ค่ะแม่
ยัง
ยัง
อยู่ด้านหน้าค่ะ
อ๋อ เป็นแผนกต้อนรับก่อน
เขาผันเขาผันตัวเองแล้วเขาผันตัวเป็นเบื้องหลังแล้วตอนนี้เพราะว่าเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรนะผันตัวเองแล้ว
เป็นเบื้องหลัง ผันตัวนิดนึงเนาะ อืม ผันตัวเอง
ส่งไม้ต่อให้กับรุ่นใหม่ๆ
ใช่
แต่ว่านี่ก็จะเป็นแบบตัวแม่ inner อีกหนึ่งคน
เออ
ที่บอกเลยจะฝากเอ่อติดตามผลงานพี่จีจี้ได้ทางไหนบ้างอะตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอคะ อยู่ที่ทำงานอยู่ที่ร้านดีว่าค่ะ
อ่
อ่
ดีว่า
า
าดีมาก
ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์
ข้างๆร้าน
ใช่
มาร์เก็ตข้างๆร้าน
ค่ะ
เซเว่นแฮร์สตูดิโอเออขายของขายของก่อนได้
เซเว่นแฮร์
ทำอะไรทำอะไรที่ทำอะไร
เลย
อ๋อเป็นผู้จัดการ
อ๋
เป็น manager แล้ว
ร้านค่ะ เป็น
อ
ผันตัวแล
manager
เอ้
ว
อโปรโมทไปแล้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเรียกเก็บค่าโฆษณานะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวเกิดกัน ได้ได้ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องต้อนรับแขกก่อน
แม่แม่ตรงนี้เขาทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวเรามาด้านนี้กันดีกว่า
ตรงนี้เขาทำอะไรกันนะสวัสดีค่ะ
เขาทำอะไรกันสวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนเลย
ได้ อ๋อ
สวัสดีค่ะ
จำได้จำได้
ได้เลยค่ะ
เออ อยากให้ตรงนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะใครที่ต้องการจะถ่ายรูปกับนักแสดงนะคะก็จะมาถ่ายรูปได้ตรงนี้เลย
ส่วนมากส่วนมากเขาจะมี backdrop ใช่ไหมมี
ฮะ
ส่วนมากจะเป็น backdrop งานใช่ไหม
ส่วนแรกจะเป็น backdrop แต่อันนี้คือ
แต่ที่นี้ไม่ใช่
ให้นางโชว์มาเป็น backdrop เลยเออเลิศเก๋
อาจารย์โซมานั่งเลย มันคือความเก๋
เก๋กูดเก๋กูด
เก๋กูด
very good number one นะน้องนะนะคะ ซึ่งตอนนี้ คนหลากหลายมากเลยนะคะ ตอนนี้คือยิงยังดังเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะคะน้องพี่ก็เชิญค่ะ
เข้าไปเลยปะ
เดี๋ยวแม่อยู่โซน G นะคะ
ได้ค่ะ
แถว G ได้ได้ค่ะ
อยู่โซน G G ประมาณ G หก
G หกถึงสิบ
จี หก
G หกถึงสิบนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
คะ
ตามมาเลยค่ะทุกคนอุ้
สวัสดีค่ะ
ตายแล้ว
อุ้ยเข้ามาคือแบบ
หมี หมีมันยิ่งใหญ่มากนะ
ฮัลโหล นี่เหรอมิลินเปลี่ยนไปเยอะมากคุณผู้ชมค่ะสวยมากมันอลังการมากจริงๆ
ขอโทษ สวยไหม หมีสวยไหม
เพราะเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะตอนประกวดมิส Mister National Universe สองพันยี่สิบสอง
ใช่
แต่อันนี้คือความยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าเดิมไปเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ไป ไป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 
ดูความหรูหราก่อน น่าจะเป็นเฉพาะวันนี้นะ
อ๋อเฉพาะวันนี้เป็นดินเนอร์ก่อน
เออ
ใช
วันนี้เป็นดินเน่อร์ก่อนเบาๆกรุบ
แถว G ตรงไหนอะคะแถว G
ๆเออ
เออ
มีโต๊ะดินเนอ
เดี๋ยวพาไปที่โต๊ะก่อน
ร์
ได้ได้ครับ
แล้วจะถ่ายแบบ
ได้ครับ ได้ครับ
ตรงนี้เขาไม่ขาย
ระวังนะครับบันไดครับ
อ๋อได้ขอบคุณมากครับ น่ารักมากเลย
สวัสดีค่ะ
G หกถึงสิบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอาตรงนี้เหรอแม่ เราตรงนี้เหรอ
น่าจะใช่นะ
โอเค เรามาเจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้สัมภาษณ์นะคะ พี่ๆที่เข้ามาในงานวันนี้หน่อย สวัสดีค่ะ จากมิสเตอร์บอยแฟนเพจนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้เข้ามาเยี่ยมชม Mirinn Theatre ในวันนี้ค่ะ
มาก
สวยมาก
มาชอบมาก
นี่แม่ยังไม่ได้ดูโชว์เลยนะ
ไม่ได้ชอบไม่สถานที่ตอนนี้โอเค
อ่า
แต่รับรองว่าโชว์ก็น่าจะ perfect
อ่าคุณแม่มาจากไหนอะไรเงี้ยแนะนำตัวหน่อย
เป็นมัคคุเทศก์ภาษาญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อค่ะ แล้วคุณพี่ล่ะคะ
ไกด์ภาษาญี่ปุ่นเหมือนกัน
อันนี้ก็เตรียมมาขายงานโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่
อ่ะอย่างเงี้ยแม่แม่คิดว่าแม่จะขายงานให้กับลูกค้ายังไงในเมื่อมามาดูในมิลินอย่างเงี้ยค่ะ
ขายไม่ปกติก็ก็จะขายดินเนอร์โชว์เสร็จใช่ไหม
อ่าฮะค่ะ
ทานข้าวดินเนอร์เสร็จแล้วก็ขายโชว์ปกติ
อ่า อืมนะคะโอเคยังไงก็ฝากมิลินด้วยนะคะแม่ขอให้ enjoy กับโชว์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอให้เจริญเจริญงานเยอะๆแขกเยอะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปไหนต่อไปต่อกันเลยดีกว่าปิดเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะนำทุกท่านเข้าสู่โชว์แต่เราจะนำโชว์เข้าโชว์ไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์นะคะเดี๋ยวเพจปลิวนะคะตอนนี้เราก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณมีขอบคุณ
ๆปิด
Mirinn Theatre เจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อุดหนุนคนไทยด้วยกันค่ะ อุดหนุนโรงโชว์ด้วยกัน โชว์ที่ยิ่งใหญ่ไม่เหมือนใครในประเทศไทย Mirinn Theatre สวัสดีค่ะ